แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทพูดสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 800 คำสำหรับรีวิว Chevrolet Colorado 2025 โดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่องเป็นภาษาไทย และปิดท้ายด้วยการชวนกดติดตามตามที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gear Head Nation แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ข่าวสารวงการยานยนต์และข้อมูลที่น่าเชื่อถือสำหรับคนรักรถทุกคน ถ้าคุณชอบดูรถใหม่ก่อนใครติดตามเราที่นี่ไม่มีผิดหวังและวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเชฟโรเลต โคโลราโดรุ่นปี 2025 รถกระบะอเมริกันสายลุยที่กลับมาด้วยโฉมใหม่ ฟีเจอร์ทันสมัย และสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นอย่างน่าจับตา เชฟโรเลต โคโลราโด 2025 เปิดตัวมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและดุดันมากขึ้นตามสไตล์อเมริกันแท้ๆ กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเหลี่ยมพร้อมโลโก้โบไทกลางสุดเท่ เส้นสายตัวรถชัดเจนไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวแหลมสื่อถึงความล้ำสมัย กันชนหน้าทรงบึกบึนพร้อมช่องลมที่ช่วยในการระบายความร้อนขณะลุยงานหนักหรือวิ่งทางไกล ในรุ่น Z71 และ Trail Boss ยังเสริมด้วยสติกเกอร์แต่งและล้อออฟโรดที่ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกสภาพถนน เชฟโรเลต โคโลราโด 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.7 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังสูงสุดราว 310 แรงม้าและแรงบิดมากถึง 583 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากในกลุ่มรถกระบะขนาดกลาง ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังในรุ่นมาตรฐาน และขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่น Z71 Trail Boss และ ZR2 ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานจริงจังหรือลุยทางวิบากเป็นประจำ ในด้านการออกแบบช่วงล่าง Chevrolet Colorado 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อรองรับการใช้งานแบบออฟโรดและการขับขี่ในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะรุ่น ZR2 ที่ติดตั้งช่วงล่าง Multimatic DSSV ซึ่งช่วยให้การยึดเกาะถนนและการซับแรงสะเทือนทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทรายหรือโคลน ห้องโดยสารภายในของโคโลราโด 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมด โดยเน้นความล้ำสมัยและความสะดวกสบาย มีหน้าจอกลางขนาด 11.3 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Infotainment เวอร์ชันล่าสุดของ Chevrolet มีระบบนำทางในตัวพร้อมฟังก์ชันควบคุมผ่านเสียงและการเชื่อมต่อกับแอปสมาร์ทโฟน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งทรงหนานุ่มหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ในรุ่นบนสุดจะมีเบาะหนังพร้อมระบบทำความร้อนและปรับไฟฟ้า พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารตอนหลังได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะในรุ่น Crew Cab ที่มีพื้นที่วางขากว้างเป็นพิเศษ อีกทั้งยังมีที่วางแขนช่องเสียบ USB-C และพอร์ตไฟ 12V สำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้พร้อมกันหลายจุด ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Chevrolet Colorado 2025 ให้มาแบบจัดเต็มทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคันระบบช่วยถอยจอดเซ็นเซอร์รอบคันถุงลมนิรภัย 6 จุด และยังมีระบบ Trailer Assist ช่วยในการลากพ่วงอย่างมั่นใจ เชฟโรเลต โคโลราโด 2025 ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Normal Town Hall Off-Road หรือ Terrain ที่จะปรับค่าการตอบสนองของเครื่องยนต์ เกียร์และระบบควบคุมต่างๆ เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนในแต่ละรูปแบบ โดยเฉพาะโหมด Off-Road ที่ได้รับการปรับให้เหมาะกับคนที่ใช้รถลุยจริงจัง ด้านราคาคาดการณ์ในตลาดสากลเริ่มต้นที่ประมาณ 29,000 ดอลลาร์อเมริกาหรือราวๆ 1 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง 45,000 ดอลลาร์หรือมากกว่าสำหรับรุ่นท็อปอย่าง ZR2 แต่สำหรับตลาดในไทยหากมีการนำเข้าหรือผลิตในประเทศ ราคาก็อาจแตกต่างออกไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเชฟโรเลตและผู้จัดจำหน่ายในแต่ละพื้นที่ เชฟโรเลต โคโลราโด 2025 ถือว่าเป็นรถกระบะที่น่าสนใจมากในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่แข็งแรงทันสมัยเทคโนโลยีที่จัดเต็มและสมรรถนะที่เกินหน้าเกินตาคู่แข่งในหลายด้าน โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ต้องการรถกระบะลุยจริงจัง แต่ยังอยากได้ความสบายและเทคโนโลยีแบบรถ SUV หากคุณชอบรีวิวรถใหม่แบบจัดเต็ม ครบทั้งดีไซน์สมรรถนะฟีเจอร์ และระบบความปลอดภัยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Gear Head Nation ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะมารีวิวให้ชมกันทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณต้องการสรุปเวอร์ชั่นสั้นลงสำหรับ TikTok หรือ Short หรือแยกเป็นคลิปแนะนำเฉพาะรุ่น ZR2 หรือ Trail Boss ผมสามารถจัดให้เพิ่มเติมได้ครับ บอกได้เลย